ชุดออฟกริด สามพัน วัตต์ แผงโมโน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ หกแผง แบตเตอรี่ ร้อยแอมป์ หกลูกครับ อินเวอร์เตอร์ แอล วี Topsun วันนี้นะครับเราจะมาติดตั้ง ชุด อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นระบบออฟกริดนะครับขนาด สามพัน วัตต์ครับหรือ สามกิโลวัตต์ ที่ ตรงนี้จะทำเป็นสวน ศูนย์เรียนรู้นะครับสัตว์ปีกที่ กุดเรือคำวานรนิวาสสกลนครนะครับ มาดูอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้กันนะครับในงานนี้ก็จะเป็น ตัวอินเวอร์เตอร์จะเป็นของ แอล วี นะฮะนี่ครับ เป็น แอล วี Topsun นะฮะ สามพัน เอ็น เอ็กซ์ ร้อยนะครับ นี่เป็นโมเดล เอ็น เอ็กซ์ ร้อยนะฮะ สามพัน วัตต์ นะครับใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ครับ มี charger ตัวหนึ่งพอดีเราใส่แผงหกแผ่นนะฮะตัวอินเวอร์เตอร์มันรับเกินนะฮะ มันรับไม่ถึงหกแผ่นนะฮะ แล้วก็มีแบตเตอรี่หกลูกนะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ สามพัน วัตต์ แผงโมโน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับหกแผง เอามาต่อลงอินเวอร์เตอร์นี่สี่แผงแล้วก็เข้า charger สองแผงนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ลูกค้าก็จะใช้งานเป็นระบบแสงสว่างนะครับให้กับตัวสัตว์ปีกนะครับให้กับพวกไก่ ต่างๆนะครับเนี่ยจะมีไก่หลายพันนะฮะ ลูกค้าจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับจะมีทั้งไก่ไทยไก่นอก ไม่รู้พันธุ์อะไรมั่งเยอะแยะครับ ก็จะมาทำเป็นแสงสว่างนะครับแทนไฟฟ้าครับ ก็จะใช้กับอ่าหลอดหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ ก็จะใช้หลอดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับประมาณหก หกถึงสิบหลอดนะฮะ ก็คำนวณคำนวณไว้ ให้ลูกค้านะครับกับระบบที่เราจะทำ ตัวนี้แผงก็อยู่บนหลังคานะครับเป็นแผงยี่ห้อ ตัวแผงจะเป็นยี่ห้อเทียน่านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ แบตเตอรี่แล้วก็ อนุกรมนะฮะ แบตเตอรี่เราอนุกรมเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับทำสาม string ครับนี่ก็ทำกล่อง กล่องเก็บ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า